สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับนุนิก iMoD อีกรอบหนึ่งคลิปนี้เรามาทำทุกปีเนาะจะเป็นการอัปเดตครับ
ค่ะ
iPhone รุ่นน่าซื้อรอบนี้เป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า คลิปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เอา iPhone รุ่นที่ Apple มาขายอยู่ แล้วก็มาบอกว่าแต่รุ่นเหมาะกับใคร แต่เราเลือกมาให้เรียบร้อยว่ารุ่นไหนน่าซื้อในช่วงนี้จะมีรุ่นไหนบ้างไปชมข้อมูลจากเราสองคนได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปเลือก iPhone รุ่นที่น่าซื้อในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะอัปเดตก่อนนะครับว่า iPhone ที่ Apple ขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง สรุปง่ายๆครับก็คือจะมีรุ่นแรกก็คือ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ต่อมาจะเป็น iPhone สิบสี่ iPhone สิบสี่ Plus iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า Plus และ iPhone สิบหก Series ประกอบไปด้วย iPhone สิบหก สิบหก Plus สิบหก Pro และ สิบหก Pro Max เดี๋ยวจะให้นุ้ยเนี่ย recap สั้นๆก่อนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยสเปคเป็นอย่างไรบ้าง เอาแบบเร็วๆเลยนะ
อ่ะเริ่มที่รุ่นแรกนะคะที่มีวางขายตอนนี้ก็คือ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม ค่ะ เป็น iPhone เครื่องเดียวนะตอนนี้ที่ Apple วางขายแล้วก็เป็น Touch ไอ ดี อยู่นะคะ ก็คือเป็นดีไซน์แบบเก่านะคะ ก็เครื่องก็เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการพกพา แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบ iPhone รุ่นปุ่มโฮมอยู่ หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะทุกคน ก็เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซลมีเพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ยังไงก็ถ่ายรูปสวยอยู่ดีเนาะสำหรับ iPhone เนี่ยชิป เอ สิบห้า Bionic ค่ะ ก็รวดเร็วทันใจนะสำหรับ iPhone ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ถือว่ายังรวดเร็วทันใจอยู่รองรับ ห้าจี ด้วยนะคะ ความจุเนี่ยเขามีให้ตั้งแต่ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ให้มาน้อยหน่อยเพราะว่าเครื่องเขาเล็กเนาะ ได้มา สองพันสิบแปด มิลลิแอมป์
ตัวนี้นี่คือติด top list มาทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ใน iPhone รุ่นที่น่าซื้อ แต่ว่าในปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
นะฮะ ต่อมาเลยก็คือ สิบสี่ สิบสี่ Plus เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ iPhone สิบสี่ ค่ะ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะ แต่เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วก็จะแตกต่างกับ iPhone เอส อี ที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะ ส่วนกล้องเนี่ยให้มา สอง ตัว สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งเลนส์ Wide แล้วก็ Ultra Wide ถ่ายรูปสวยเช่นกันสำหรับ iPhone รุ่นนี้ค่ะ ชิป เอ สิบห้า Bionic ตัวเดียวกับ iPhone เอส อี รุ่นที่ สาม เลยค่ะ หน่วยความจำเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไป สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง แบตเตอรี่นะคะ ให้มา สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิแอมป์
ด้านรุ่น Plus ก็คือหน้าจอใหญ่กว่า
ใช่
โดยรวมก็เหมือนกัน แต่ว่า สิบสี่ Plus เนี่ยเป็น
ต้อง
iPhone รุ่น Plus ที่ Apple เพิ่งเอามาขายเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็ระบุว่าเป็น
ใช่
iPhone รุ่นที่แบตอึดที่สุดในตอนที่
อา
Apple โปรโม iPhone สิบสี่ Plus ออกมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจ ต่อมาจะเป็น สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Plus เลยครับ เป็นยังไงบ้างนี่
อืม สำหรับ iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า Plus นะคะ ก็ iPhone สิบห้า เนี่ย หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะ ถ้าเป็น สิบห้า Plus ก็จะเป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว กล้องหลังอัปเกรดนะคะ ทุกคน อัปเกรดมาจาก iPhone สิบสี่ ตัวกล้องหลักเนี่ยเขาอัปเกรดมาให้เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้ว ส่วนไอตัว Ultra Wide เนี่ยยัง สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะคะทุกคน ชิป เอ สิบหก Bionic ค่ะทุกคน แรมให้มา หก กิกะไบต์ค่ะ ถือว่ายังเป็นความเร็วที่สามารถใช้งานได้ลื่นไหลอยู่ ส่วนความจุนะคะ ให้มาเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไป สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็เยอะสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สำหรับคนมีข้อมูลเยอะนะ แบตเตอรี่ค่ะทุกคน iPhone สิบห้า เขาให้มา สาม พันสามร้อยสี่สิบเก้า มิลลิแอมป์แต่ใครชอบแบบแบตอึดที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ iPhone สิบห้า Plus นะ แบตเตอรี่ค่ะทุกคน iPhone สิบห้า Plus เนี่ยให้มาจุกๆเลยนะคะ สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม มิลลิแอมป์ก็ลองใช้งานมาด้วยตัวเองแล้วแบตเขาอึดจริงอันนี้
จุดสำคัญของ สิบห้า สิบห้า Plus
ค่ะ
ที่เพิ่มเติมจากตรงนี้นะก็คือการเปลี่ยนจาก Face ไอ ดี ที่เป็นรอยบากมาเป็น Dynamic Island เหมือนกับตัว
อ่า ค่ะ
สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max รุ่นก่อนหน้าและที่สำคัญนะก็คือ
อืมอืม
iPhone สิบห้า Series ครับ อัปเกรดจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C หมด ซึ่งรวมถึงตัว iPhone สิบห้า และ สิบห้า Plus ด้วย สรุปง่ายๆก็คือ สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ยก็ได้สเปคที่ค่อนข้างทันสมัยอยู่นะ
ค่ะ
ต่อมาก็คือจะเป็น iPhone สิบหก Series อันเนี้ยอยากจะให้ไปเร็วๆนิดนึงเพราะว่าเราแบบพูดถึงบ่อยมาก
อ๋อ
เดี๋ยวให้ recap สั้นๆว่ามีกี่รุ่นสเปคเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ iPhone สิบหก Series นะคะ มาเริ่มกันที่รุ่นธรรมดาก่อนก็คือจะเป็น iPhone สิบหก กับ iPhone สิบหก Plus เนาะ ขนาดหน้าจอก็เท่าเดิมมี หกจุดหนึ่ง กับ หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะทุกคน กล้องหลัง สอง ตัวเช่นเดิมให้มา สี่สิบแปด ล้านพิกเซลในเลนส์ wide แล้วก็ Ultra Wide ยังเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล ไม่ได้อัปเกรดไปเหมือนรุ่น Pro นะคะ
จะมีการปรับดีไซน์กล้องหลังใช่ป่ะ
ใช่ๆปรับดีไซน์การวางใหม่ก็ดูทันสมัยดูแปลกจากรุ่นเก่า
ครับ นี่ตัวนี้
เออ ก็ดูใหม่อ่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ไง อ่ะ
จะเป็นกล้องหลังสองตัวแนวตั้งนะอันเดิมเป็นสองตัวแนวทะแยง
ถูกต้องค่ะ
อันนี้จะ
อืมอืม
สื่อสารชัดเจนว่าถ้าตัวของ
ค่ะ
สิบหก สิบหก plus เนี่ยจะใช้ดีไซน์แบบนี้ แต่ถ้าเป็นอ่า
อืม
สิบห้า สิบห้า plus สิบสี่ สิบสี่ plus จะเป็นแบบนี้ก็จะแยกกันชัดเจนนะครับ
ค่ะ ชิป เอ สิบแปด Bionic ที่สำคัญเลยคือรองรับ Apple Intelligence นะคะ
อ่าตัวตัวนี้ตัวเบาก็จริงแต่ว่ามาพร้อมกับแรม
อืม
แปดกิกะไบต์
ใช่ ใช่ใช่
และชิป เอ สิบแปด รองรับ Apple Intelligence ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
iPhone สิบหกตัวธรรมดาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆและที่สำคัญก็คือมีปุ่ม
อืม ถูกต้อง
Action ด้วยใช่ป่ะ
อืม
และมีปุ่ม Camera Control ที่กดใช้งานได้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัว
อืม
iPhone สิบหก สิบหก Plus ต่อมาเป็น สิบหก Pro สิบหก Pro Max เลยเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ก็รอบนี้นะคะ เขาอัปเกรดขนาดหน้าจอมาให้ทั้ง Pro ทั้งสองรุ่นเลย รุ่น Pro เนี่ยขยับจาก หกจุดหนึ่ง มาเป็น หกจุดสาม นิ้วนะคะ ส่วนรุ่น Pro Max ตอนนี้เป็น iPhone รุ่นที่จอใหญ่ที่สุดของ Apple แล้วเป็น หกจุดเก้า นิ้วค่ะทุกคน กล้องหลังค่ะ ก็ถ่ายรูปสวยงามจากการใช้งานของตัวเองนะคะ กล้องหลักเนี่ยให้มา สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide ก็อัปเกรดมาเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วนะคะ นี่คือจุดแตกต่างจาก iPhone สิบหก รุ่นธรรมดานะคะ แล้วที่สำคัญก็ใช้ชิป เอ สิบแปด Pro เช่นกันนะคะ รองรับ Apple Intelligence แล้วก็แรมเท่าไหร่นะคะพี่เต็น
แปด กิกะไบต์เหมือนกันสิบหก
อ่าเท่ากัน
ซีรีส์แปด กิกะไบต์เท่ากันหมด แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นชิป
อืม
เอ สิบแปด เฉยๆแต่ถ้าเป็นรุ่น
อืม
Pro เนี่ยก็จะเป็นชิป เอ สิบแปด Pro ซึ่งประสิทธิภาพแน่นอนแหละตัว Pro ก็จะดีกว่า
อ่า อ่า
เพราะว่าหน้าจออะไรมันมันเหนือกว่าเนาะ
ค่ะ อืม
และจุดสำคัญที่มีการอัปเกรดก็คือตัว สิบหก Pro เนี่ยอัปเกรดกล้อง telephoto
อืม
ให้สามารถถ่ายภาพแบบซูม ห้า เอ็กซ์ ได้เท่ากับตัว
อ่า
Pro Max ละ เพราะว่าในปีที่ในปีก่อนหน้านั้นตัว
ใช่
สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เนี่ยสเปคไม่เหมือนกันตัว
อืม
สิบห้า Pro เนี่ยไม่สามารถซูม ห้า เอ็กซ์ ได้แต่ว่าในในในรุ่นล่าสุดเนี่ยก็คืออัปเกรดมาให้เหมือนกันแล้ว
ค่ะ อืมอืม
อันนี้คือคร่าวๆเนาะใน iPhone Line Up ที่เราพูดถึง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับเนาะว่า iPhone รุ่นไหนที่น่าซื้อในช่วงนี้นะในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่จะมี iPhone รุ่นใหม่เปิดตัว อันนี้เราได้คุยกันก่อนหน้านี้แล้วครับ แล้วก็เห็นตรงกันว่ารุ่นที่น่าซื้อณตอนนี้มากที่สุดนะครับก็คือ
ค่ะ นี่เลยที่น้องนิกใช้นะคะ เป็น iPhone สิบหก Pro ค่ะทุกคน ก็ อ่ะ ต้องบอกความชอบไหมทำไมถึงแนะนำ
ใช่
อ่ะเหตุผลจากตัวนุกนิกที่เป็น real user เองเลยนะคะ ใช้เขามาก็เท่าไหร่อ่ะ เกือบปีหรือยัง
อืมมันยังไม่ถึงหรอก
หลายเดือนอ่ะ หลายเดือน
ประมาณครึ่งปี
ครึ่งปีนะคะ
ถึงปะเนี่ย กันยาตุลาก็ปั๊บเกือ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 บครึ่งปี
อ่า ค่ะ หลายเดือนนะคะ ชอบมาก คือเราก็สงสัยอยู่นะไอ้พวก iPhone รุ่น Pro ในรุ่นก่อนๆที่ไม่ใช่ สิบหก Pro อย่างเช่น สิบห้า Pro สิบสี่ Pro เนี่ย คือสเปคมันก็พอๆกับรุ่น Pro Max แต่หน้าจอมันเล็กไปหน่อย
อืม
ทีนี้พอเขาขยับมาเป็น หกจุดสาม นิ้วจาก หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเออ เพิ่มมา ศูนย์จุดสอง นิ้ว แต่เป็นการเพิ่มที่โอเค ตอบโจทย์คนที่อยากได้ iPhone รุ่น Pro เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าถ้าต้องเสียเงินซื้อ iPhone รุ่น Pro รู้สึกไม่สุด ต้องไป Pro Max เลยไหม
อืม
มันจะมีความลังเล
ใช่เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรื่อง
อันนี้อยู่ อ่า
Pro เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ต้อง Pro Max แหละ แต่หลังๆมาเนี่ย
ถูกไหม
จริงๆ ตั้งแต่ iPhone สิบห้า Pro แล้ว
ค่ะ
เรารู้สึกว่าความเทียบเคียงกัน
อืม
และการใช้งานเนี่ยมันมันแทบไม่ต่างเลยนะ
ถูกต้อง
จะต่างกันเรื่องของขนาดหน้าจอนิดเดียวแต่สเปคไส้ในเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกัน
อืมอืม
เอาจริงๆเนี่ยอันนี้คือตัว
ถูก
สิบหก Pro Max ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่า โอ้โห พอขยายหน้าจอเป็น หกจุดเก้า แล้วเนี่ย มันเบิ่มเลย
อืม
มันใหญ่ครับ และตัวนี้มันค่อนข้างโอเค
ค่ะ
มันก็คือสเปคที่ถือถือง่ายใช้สะดวก
อืม ใช่
อืมมันเขาเรียกว่าอะไร ครบเครื่องของการใช้งาน แล้วสเปคทุกอย่างก็เหมือนกับตัว Pro Max เลยนะ
อืมใช่ค่ะ
อ่าทั้งตัวชิปความจุ ตัวเทคโนโลยีหน้าจอครับ มี Camera Control มีปุ่ม
ใช่
Action มีหลายอย่างมาให้รองรับการใช้งานถ่ายรูป ฟีเจอร์ถ่ายรูปต่างๆเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้
อืม
รองรับการซูม optical แบบ ห้า เท่าเท่ากันด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ต่างกันแค่ขนาดหน้าจออะ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วอันเนี้ยผมรู้สึกว่าหน้าตอนนี้ สิบหก Pro Max เนี่ยใหญ่เกินไป
ใหญ่ไปละ
ใหญ่เกินไปตัวสิบหก
ค่ะ
Pro เนี่ยเลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ถูกต้อง
ส่วนราคาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อืม มันแพงอยู่แล้วแหละตัว
อืม
Pro แต่ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกถ้าอยากให้มันจบนะอยากใช้ตัว
<chuckles> ใช่
Pro แต่ไม่ได้ชอบเครื่องใหญ่ตัวเนี้ย
ค่ะ
โอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว iPhone สิบหก Pro
ถูกต้อง
เราเลยเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งก็ใช้งานได้ดีเลยตรงนี้ใช้มาตลอดนะ
ค่ะ อืม ใช่ๆค่ะ
ทำงานต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีและรองรับ Apple Intelligence ด้วยนะชิป่ก็แรงนะ
ใช
อันนี้คือเป็น value ที่ดีที่สุดแหละที่เราแนะนำมา
อืม ที่สำคัญเสริมให้นิดนึงถ่ายรูปสวยมาก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าสองตัวนี้เทคโนโลยีเดียวกันอย่างที่ผมบอกมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ อืม
โอเค อันนี้ก็คือตัว iPhone รุ่นที่เราแนะนำจริงๆ ในช่วงต้นปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า อันดับหนึ่งนะ
อืม
อันดับสองที่เราเลือกมาก็คือ
นุกนิกเลือกเป็น iPhone สิบหก รุ่นธรรมดา
อ่า ผมเนี่ยเลือก สิบหก plus
<chuckles> ค่ะ
อาจจะมีความแตกต่างกันละอ่ะทำไมต้องเป็น iPhone สิบหก
อ่าๆๆ
ธรรมดา
ก็มันเป็น feeling หลังจากได้จับเครื่องละกัน ตัว iPhone สิบหก
อืม
รุ่นธรรมดาเนี่ยมันให้ความเบา หนึ่งเบานะคะ แล้วก็ ขนาดเครื่องอะพอดีมือกับเรามากกว่า
อืม
มันแล้วก็ด้วยดีไซน์การวางกล้องหลังที่มันใหม่ด้วยอะพี่เต็นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจมาก
อืม
บวกกับราคาเริ่มต้นที่มัน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไม่ถึง สามหมื่น
อืม
ถ้าเทียบกับ iPhone สิบหก Pro อันเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่นะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยใช่ไหม
ใช่สามหมื่นกว่า
ห่างกันประมาณหมื่นหนึ่ง
ใช่
อืมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่างบไม่ถึงเนี่ยไอ้สิบหก Pro เนี่ยนะคะ ก็สามารถเลือกเป็น สิบหก รุ่นธรรมดาได้ ทั้งดีไซน์ เวลาที่จับถือแล้วมันให้feeling ที่ดีมากๆเลยอ่ะก็เลยเลือกรุ่นนี้เป็นอันดับที่สอง
อืมของพี่เนี่ยจริงๆก็ชอบ
อืม
สิบหก นะแต่ว่าด้วยความที่เมื่อเอาอันดับหนึ่งอันดับสองมาเทียบกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ระหว่างตัว สิบหก Pro กับ สิบหก ธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
เออมันก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ่า
ปัญหาของ สิบหก ที่เจอเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่มันไม่ได้ดีเท่าตัวนี้ตัว
อืมอืมอืม
สิบหก Plus เนี่ยแบตเตอรี่มันเยอะกว่าและหน้าจอมันใหญ่กว่า
ค่ะ
นิยามของตัวรุ่น Plus ของ Apple ที่ตั้งไว้ก็คือเราได้หน้าจอใหญ่พอๆกับรุ่น Pro Max เลยนะ แต่อยู่ในราคาที่เป็น iPhone รุ่นธรรมดา
อืมอืม
ส่วนตัวนี้ก็เป็น iPhone ทั่วไปตัวเริ่มต้นราคาที่ถูกที่สุดใน line up ของ สิบหก อันนี้มันน่าสนใจอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกพอซื้อมาใช้งานจริงเนี่ย
ค่ะ
คนอาจจะโหยหาเรื่องแบตเตอรี่ที่มันมากขึ้น
อา
หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นก็ขยับมาตัว สิบหก Plus จะดีกว่า
ค่ะ
เหมือนที่นิกบอกเลยว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยมันโอเคมันสวยคือมันเบาพกพาง่าย
อืม
มีฟังก์ชันใช้งานครบบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยคล้ายๆกับตัว Pro เลยนะ ก็คือมี
ค่ะ
Camera Control ด้วยมีปุ่ม Action ด้วยเหมือนกัน
อืม
มี Dynamic Island นะฮะ แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของหน้าจอที่หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ refresh rate ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้น
ถูกต้อง
แต่ตัวนี้มันเป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ดังนั้นใครงบจำกัดและไม่ติดเรื่องของความลื่นไหลแบบเว่อร์ๆเหมือนตัวรุ่น
อืม
Pro เนี่ยสองตัวนี้ก็น่าสนใจ จริงๆเนี่ยสองอันนี้อาจจะเป็นที่สองร่วมก็ได้ แล้วแต่คนที่ชอบเลย ตัวนี้ข้อดีก็คือหน้าจอใหญ่แบตอึดกว่า แต่ตัวนี้คือ
ค่ะ
compact ใช้กระทัดรัด
อืม
แบตไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าแค่แบบอืมถ้าแบบเพิ่มสักหน่อยก็มาตัว plus จะดีกว่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้
ใช่ๆ
ถึงแม้ iPhone สิบหก Plus จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว มันจะใหญ่นะ
ค่ะ
แต่น้ำหนักก็ไม่ได้หนัก
อืม
ก็เบาอยู่อ่า
อืม ใชๆเบา
เพราะว่าตัวเค่รื่องใช้วัสดุอลูมิเนียมนะครับไม่เหมือนกับไอ้พวกนี้ที่ใช้วัสดุไทเทเนียม
ค่ะ
ซึ่งมีน้ำหนักพอสมควรนะฮะ ดังนั้นก็รอตัดสินใจดูแล้วกันว่าอันไหนเหมาะกับเราไม่ผิดนะฮะอันดับสองของเรา
อือ ๆ
อันดับที่สามเนี่ยมันเอ่อมันก็ก้ำกึ่ง
ค่ะ
เนาะ นุ้งนิกเลือกตัวนี้ไปแล้วเป็นอันดับที่สอง
ถูกต้อง
พี่เลือกอันนี้เป็นอันดับที่สอง
อา
ดังนั้นอันดับที่สามเนี่ยมันก็มันก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้แต่จุดหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือตัวนี้
มันก็เหลือรุ่นเดียว ถูกต้อง
iPhone สิบหก Pro Max
ค่ะ
จริงๆมันตั้งแต่อ่าตั้งแต่ iPhone สิบสี่แล้วนะ
ค่ะ
รุ่น Pro Max เนี่ยไม่ค่อยเป็นรุ่นที่แบบว่าเราจะแนะนำให้ซื้อมากสักเท่าไหร่
ใช่ ๆ
เหตุผลข้อเดียวจริงๆนะราคา
อา <chuckles>
มันแพงเกินไปครับมันแพงเกินไปกับสิ่งที่ได้
อา
ก็คือเนี่ยอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
สิบหก Pro เนี่ยมันได้ทุกอย่าง
อืม
ต่างกันแค่หน้าจอกับแบตเนี่ย ตัวนี้ก็คือคุ้มค่า แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันแพงเกินไปรุ่น Pro Max ของ Apple หลังๆมา ราคาเริ่มต้นมันสูงมาก เท่าไหร่นะตอนนี้
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ iPhone สิบหก Pro Max เนี่ย เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะ อยู่ที่
อืม
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย
เนี่ยมันแพงมากเลยนะครับ ราคามันสูงมาก
ค่ะอืม
เนี่ยกว่าที่เราจะได้เป็นเจ้าของในราคาเริ่มต้น สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยมันมันสูงนะครับ มันดีไหมคือมันดีมากเลย
อืม
มันดีที่สุดละ หน้าจอใหญ่แบตอึด
จริงค่ะ
สเปคใหม่ล่าสุด
อืม
แรมแปดกิกะไบต์ มีปุ่มครบถ้วนเนี่ยรองรับ Apple Intelligence คือมันดีที่สุดแล้วครับ
อา ค่ะ
แต่ด้วยราคาจริงๆเราเราเลยไม่เลือกเป็น top เห็นไหมเราสองคนมองเห็นตรงกัน
อืม อืม ถูกต้องๆ
สิบหก Pro Max เนี่ยความน่าซื้อยังยังน้อยกว่า สิบหก เฉยๆด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ๆ
อืม
ๆ
เนาะอันนี้ก็คือที่เราเลือกมาสำหรับ
อืม
ลำดับของเราเนาะส่วนรุ่นอื่นๆล่ะ รุ่นเก่าๆที่เราไม่ได้พูดถึงก็จะค้างตัว iPhone เอส อี รุ่นที่สาม
ค่ะ
สิบสี่ สิบสี่ Plus แล้วก็ สิบห้า สิบห้า Plus
อืม
อ่าผมผมแนะนำอย่างนี้ จริงๆเนี่ยเราทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วไปย้อนดูกันได้ iPhone รุ่นราคาย่อมเยาเข้าถึงได้ที่น่าซื้อ เราเลือกไปแล้วก็คือตัว สิบสาม Pro Max ใช่ไหม
ถูกต้อง
เป็นอันดับหนึ่งอันนั้นก็ไปหาดูเราไม่อยากมาพูดซ้ำแต่ในพูดพูดพูดใน
อืม
part ของที่ Apple ยังขายอยู่ สิบห้า สิบห้า Plus น่าซื้อไหม ผมว่าน่าซื้อแต่ไม่น่าซื้อที่ Apple
<chuckles>
น่าซื้อเป็นจำพวกแบบอ่ะติดโปร
ค่ะ ถูก
มือสองตัวนี้จะน่าซื้อนะครับ เพราะว่า สิบห้า สิบห้า plus เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใหม่มาก แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ใช้พอร์ต
อืม
ยู เอส บี ซี สิบห้า สิบห้า Plus ที่ Apple ขายเนี่ยไม่ได้รองรับ Apple Intelligence นะครับ อันนี้คือหนึ่งข้อจำกัด
ใช่แล้ว
ถ้าเราอยากใช้ Apple Intelligence ต้องซื้อเนี่ยสี่ตัวนี้ขึ้นมาเนาะอันนี้ก็ต้องดูว่าเราเนี่ยมีความเหมาะสมในการใช้งานแบบไหน
ค่ะ
นะสิบห้า สิบห้า Plus เราก็เลยแบบไม่ได้มาเป็น
อืม
top list ของเรา น่าซื้อไหมก็น่าซื้อแต่ว่ามันนิดนึงส่วนสิบสี่ สิบสี่ Plus เนี่ยไม่ต้องพูดถึง อันนั้นเนี่ยผมว่ามันเก่าเกินไปครับ
อา ค่ะ
มันเก่าเกินไปที่จะซื้อมาใช้ในหน้าปัจจุบัน ก็เหมือนที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้า ถ้าโอเคงบจำกัดแล้วไปหาซื้อมือสองโอเคนะ สิบสี่ สิบสี่ Plus แต่ว่าอย่างที่บอกเป็นเทคโนโลยีเก่าใช้พอร์ต Lightning ด้วยเนาะยังไม่ได้ใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี เพราะว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่า Apple เนี่ยเวลาที่ทำอุปกรณ์เสริมออกมาที่เป็นพวกสายชาร์จอะไรเงี้ยจะต้องเป็นพอร์ต
ค่ะ
ยู เอส บี ซี ทั้งหมดดังนั้นก็พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือตัว iPhone เอส อี รุ่นสาม อันนี้ก็ไม่แนะนำด้วยสองเหตุผลหลัก เหตุผลแรกก็คือเก่าเกินไปส
ถูก
เปคเก่ามากแล้วครับมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วจะครบรอบ สาม ปีของเขาแล้ว มันเก่ามากยังใช้พอร์ต Lightning ตัวเดิมเนาะใช้ปุ่ม Touch ไอ ดี หน้าจอก็เล็กเป็น แอล ซี ดี ด้วยอย่างเงี้ยมันนานและอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันมีข่าวลือบอกว่าอีกไม่นานนะครับในช่วงต้นปีนี้จะมี iPhone เอส อี รุ่นที่สี่ เปิดตัวอ่าก็รอดูว่าสเปคของตัวใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างไรน่าซื้อหรือเปล่าก็ค่อยไปตัดสินใจตรงนั้นอีกทีอ่าอีกข้อหนึ่งก็คือ
อืม
iPhone รุ่นเก่าที่เราไม่ได้แนะนำเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะถูกเลิกขายอ่าในช่วงอาจจะเป็นต้นปีนี้สำหรับ iPhone เอส อี รุ่นที่สามอาจจะเป็นในช่วงปลายปีสำหรับ iPhone สิบสี่ แล้วก็ iPhone สิบห้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะถูกเลิกขายแล้วก็ถูกเอา iPhone สิบหก ลดตำแหน่งไปขายเป็นตัวเริ่มต้นแทน อันนี้ก็
อืม
รอติดตามข่าวสารกันนะ อันนี้ก็คือเป็น iPhone รุ่นที่เราแนะนำในช่วงต้นปี มีอะไรอยากฝากไหม ช่วงสุดท้ายของก่อนที่เราจบการพูดคุย
ค่ะก็อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เราซื้อมือหนึ่งเนาะคลิปนี้เนี่ยก็บางคนอาจจะมีงบเยอะงบน้อยแตกต่างกันออกไปบางคนงบกลางแต่ว่าที่เราเลือกมาให้คือจากประสบการณ์การใช้งานจริงๆนั่นแหละว่ามันเหมาะกับหลายๆคนแล้วก็ฟังเสียงจากเพื่อนรอบข้างด้วยที่เขาแบบซื้อ
อืม
iPhone สิบหก Series มาใช้กันหลายคนบอกว่าชอบ สิบหก Pro กันอ่าเพราะ
อืม
Pro Max มันใหญ่เกินไปนี่แหละอ่านี่ตรงนี้ก็ขอป้ายยาแล้วกัน iPhone สิบหก Pro ยังน่าซื้อนะคะ ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว แต่ก็เป็น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดของ Apple แล้วแหละ อืม
โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
คิดเห็นอย่างไรมีรุ่นไหนแนะนำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
ใช่ใช่
ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นุ้ยด้วย คลิปนี้เราลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ